สีแปลกมากครับวันนี้ เพราะว่า วันเมื่อสักครู่เนี่ย สีทองแล้วดูก้อนเมฆครับ สวยมาก สีทองอลามแบบ ทองทองเลยครับ แล้วพอเนี่ยก้อนนี้เข้ามามันเริ่มบดบังกลายมาเป็นสีเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มจะเป็นเหมือนพายุ ครับ มีลุงด้วย สวยมาก ลุงรอบครับ แล้วสีทองแบบโอ้เมื่อกี้ออกมาตกใจครับว่าสีทองแปลก นี่ก็ญาติโยมกำลังพากันวัด พื้นที่ที่ไว้ตั้งบนมณฑปครับ ยี่สิบคูณยี่สิบ ในงานวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ งานนมัสการพระบรมสารีริกธาตุและงานยกช่อฟ้าเอกอุโบสถหลังนี้ครับ ใครที่ว่างก็ขอเรียนเชิญครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ตลอด สาม วันได้นะ ที่วัดท่ามะยม ตำบลจอหอ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ ขอเรียนเชิญมาร่วมกัน อย่างนี้ก็ดูบรรยากาศรอบวัดไปก่อนครับ บรรยากาศเป็นงี้นะครับ ตอนเย็น คอยดูวันมีงานครับ มันจะอีกแบบนึง ประตูก็ยังสวยอยู่ครับ เสร็จได้แค่ปีกว่าๆอยู่เลย โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ